อ่ะก็สำหรับวิธีที่สองนะครับก็จะเป็นวิธีการตั้งค่า Raspberry PI โดยใช้จอนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องมีคือต้องมี สาม อย่าง จอที่มีสายเชื่อมต่อแบบ HDMI นะครับ อย่างที่ สอง คือแป้นแป้นพิมพ์ แล้วก็อย่างที่ สาม คือเมาส์นะครับ เอาทั้ง สาม ส่วนเนี่ยเชื่อมต่อก็ HDMI ก็เสียบช่อง HDMI นะครับ คีย์บอร์ดกับเมาส์ก็เชื่อมต่อตรงที่ USB ของ Raspberry PI แล้วก็จ่ายไฟเข้าปกติเนาะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ การติดตั้งครั้งแรกจะใช้เวลา นิดหนึ่งนะครับ อ่าก็สำหรับการติดตั้งอ่า OS ครั้งแรกจะขึ้นหน้าต่างประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับการตั้งค่า Raspberry PI ต้องตั้งค่ายังไงเดี๋ยวไปดูข้างในกันอีกทีนะครับสำหรับการติดตั้งครั้งแรก แนะนำว่าทุกคนควรจะ ไม่ต้องไปทำตามคำแนะนำครับเนาะกด cancel ไปเลย ทีนี้สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกคือ config wireless เลยครับเนาะเลือกคือครั้งต่อไปอ่ะเราไม่อยากจะใช้ Raspberry PI เชื่อมต่อ HDMI หรอก คือมันก็สะดวกตรงที่เออเราสามารถใช้เมาส์แป้นคีย์บอร์ดต่ออะไรกับมันตรงๆได้ แต่สำหรับมุมผมผมถนัดการเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์มากกว่า ดังนั้น เราจะเซต ไอ พี ของ Raspberry PI อ่ะให้มันสามารถสื่อสาร สื่อสารกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้เนาะ ดังนั้นเราจะเซตอยู่ในวงมาตรฐานคือช่วง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุด เอ็กซ์ เอ็กซ์ โดยที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ น่ะเราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้ของ Raspberry PI แต่เราต้องจำให้ได้ แล้วเอาคอมพิวเตอร์ไปอยู่ในวงเดียวกันเนาะ ก็อ่าเราก็เลือก config เป็น interface นะครับก็แล้วก็เลือกเป็น Ethernet เนาะ เพราะว่าอ่า LAN คือ Ethernet อ่าตรง automatic config นี้ให้กดติ๊กออกนะครับ ความหมายของ automatic นี้คือถ้าเราถ้าเราเอาสาย LAN ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ปุ๊บ คอมพิวเตอร์มันจะแจก DHCP ให้ทันที ดังนั้นต้องติ๊กออกทันที แล้วเลือก ไอ พี วี โฟร์ เป็น หนึ่ง แปด จุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง ผมตั้งเป็นจุดหนึ่งศูนย์แล้วกันนะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บ พอตั้ง ไอ พี วี โฟร์ เสร็จก็ apply ได้เลยนะครับ พอ apply เสร็จปุ๊บ อ่ะ sudo con sudo reboot มันสักรอบหนึ่งนะครับ ให้ ไอ พี ของตัวมันเนี่ยเปลี่ยน พอมันตื่นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งมันจะกลายเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ละ แล้วเดี๋ยวพอเราใช้งานอีกรอบ เราก็เอาตัว Raspberry PI เนี่ยไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้ว แล้วเซตทุกอย่างให้มันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi อะไรต่างๆเพื่อให้มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็อัปเดตอะไรต่างๆ เหมือนกับ EP หนึ่ง เป๊ะเลยเนาะ ก็ลักษณะจะเป็นประมาณนั้น
ก็มาต่อกันหลังจากที่เราเชื่อมต่อสายแลนกับตัว Raspberry PI แล้วก็คอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัว Raspberry PI อ่ะผมอยากให้ ทำอีกอย่างนิดหนึ่งนะครับ ก็คือให้ทุกคนถอด เอส ดี card ออกมาแล้วก็เสียบไปที่ card reader แล้วก็เอาตัว card reader เนี่ยเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าเราจะทำอะไร อย่างแรกเลยคือเราจะเปิดการตั้งค่า เอส เอส เอช แล้วก็แก้ไข config นะครับเปิดการตั้งค่า เอส เอส เอช เนี่ยทำไปเพื่ออะไร เราจะทำไปเพื่ออทำให้คอมพิวเตอร์ของเราสามารถสื่อสารกับตัว Raspberry PI ได้นะครับ ส่วนการแก้ไข config ตัวนี้ถ้าเราใช้ default จากตัว Raspberry PI เลยมาถึงตอนที่เรา อ่า วี เอ็น ซี เข้าไปในในในตัว Raspberry PI จอมันจะเล็กมากๆ ดังนั้นเราต้องแก้ไข config บางส่วนเพื่อให้แบบจอมันดูแบบดูใหญ่หน่อย แล้วก็แบบสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเนาะเราจะทำสองส่วนนี้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเสียบ card reader ไปแล้ว ก็เปิด พี ซี ออกมาเนี่ยตัว เอส ดี card อยู่ที่ ไดรฟ์ F นะครับ อย่างแรกเปิด เอส เอส เอช นะครับ วิธีก็ง่ายๆเลย new แล้วก็สร้างไฟล์ text ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ text นั้นนะว่า S S แล้วก็ H นะครับ แค่นี้คือเราเปิดพอร์ต เอส เอส เอช ของตัว Raspberry PI ไปละนะครับ ต่อมาคือแก้ไข config นะครับ วิธีแก้ไข config ก็คือเข้าดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์ config นะครับเนาะ แล้วก็ข้างในนี้มันจะมีเยอะมากเนาะ สิ่งที่แก้ก็คือผมจะแปะไฟล์ config ตัวนี้ของผมไว้ให้เนาะใน description ให้ทุกคน copy ตัวนี้ของผมไปได้เลยนะครับ แล้วก็วางนะ นี้ก็กด save แล้วก็เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นการแก้ไขการแก้ config บางส่วนของ Raspberry PI แล้วก็ถอด เอส ดี card แล้วก็ต่อกับตัว Raspberry PI เสร็จปุ๊บจ่ายไฟให้ Raspberry PI เลย โอเครอสักครู่หนึ่งนะครับ ต่อมาคือระหว่างรอเราก็ตั้งค่า ไอ พี ของคอมพิวเตอร์รอก่อนละกันนะครับ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ของเราอยู่วงเดียวกับ Raspberry PI เนาะก็มาละคลิกขวานะครับ Property อ่ามาที่ ไอ พี วี โฟร์ อ่าของผมอยู่วงนี้ละก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง เนาะของทุกคนจะเป็นอะไรก็ได้เนาะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ได้หมดครับ สาม สี่ ห้า หก แต่ห้ามเป็น สิบ เนาะเพราะว่า Raspberry PI มันตัว สิบ ไปละเนาะก็เป็น สอง นะครับของผม เสร็จปุ๊บ ก็มาที่โปรแกรม PuTTY นะครับ โปรแกรม PuTTY เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่เราสามารถเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ที่ที่สื่อสารผ่านพอร์ต เอส เอส เอช ได้นะครับ ก็เปิดโปรแกรม PuTTY ขึ้นมานะครับ โอเคก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่ะมาละ โอเค สักครู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม user username ก็คือ pi นะครับ password ก็ raspberry นะครับ เป็น default ของอุปกรณ์ โอเค ตอนนี้อุปกรณ์เราเราสามารถเชื่อมต่อจากคอมพิวเตอร์มาตัวอุปกรณ์นี้ละ ต่อมาก็คือมันจะมีคำสั่งนี้ครับ sudo raspi ขีด config ข้างในเนี้ยมันจะมีคำสั่งต่างๆ ที่เกี่ยวกับการ config ตัว Raspberry PI ทั้งหมดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ จริงๆ เราสามารถ config ตั้งค่าส่วนต่างๆของ Raspberry PI บนนี้ได้นะครับ แต่ว่าอย่างอย่างผมเนี่ยเราถนัด Windows กันถูกไหมเราก็จะเปิดเป็นหน้าจอดีกว่า โดยที่เราจะ interface ไปทาง วี เอ็น ซี เข้าไปนะครับ การที่อยากเห็นหน้าจอของ Raspberry PI ว่าหน้าตามันเป็นยังไง เราจะเราจะเข้าผ่าน วี เอ็น ซี เนาะก็ interface นะครับ แล้วมาเปิด วี เอ็น ซี ตัวนี้ yes โอเค เสร็จละ ดังนั้นนี่เราก็ exit ออกได้เลย เราก็ใช้โปรแกรม วี เอ็น ซี ตัวนี้นะครับเนาะ เข้าไปทาง Raspberry PI อ่า Pi Raspberry นะครับ โอเคเนี่ย จะหน้าตาเหมือนตอนที่เราเชื่อมต่อจอคอมพิวเตอร์เลยถูกไหมครับเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามา setting พื้นฐานก่อนเนาะ ก็อย่างแรกให้มาที่ตัวนี้ครับ แล้วก็มาที่ Preference แล้วก็นี่ config ทีนี้ตรงตรงส่วนต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนหน้าเมื่อกี้ที่ผมบอกแหละเนี่ยเราสามารถเซตส่วนต่างๆได้มี password เนี่ยสามารถเปลี่ยน password เปลี่ยน hostname ได้นะครับ แต่ตัวที่สำคัญที่เราจะ fix คืออยู่ตรงนี้ localization มาอย่างแรกคือ time zone นะครับ ก็ time zone เราจะอยู่โซนเอเชียนะครับ location คือ Bangkok นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ต่อมาคือ set locale นะครับ ก็ตรงนี้ผมแนะนำให้เป็น English กับ United Kingdom นี่แหละ จริงๆ มันจะมีไทยให้นะ อ่า มันจะมีไทยให้เลือก แต่ว่าทุกอย่างในภาษาเนี่ยมันจะเป็นภาษาไทยหมด ซึ่งไม่แนะนำนะครับเนาะ ทีนี้ set keyboard มันดูยากถ้าเป็นภาษาไทย ทีนี้คีย์บอร์ดให้เปลี่ยนเป็น ยู เอส นะครับ เพราะว่าบอร์ดของเราหลักๆอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับ ยู เอส กันนะครับถ้าพิมพ์ถ้าเลือกเป็น ยู เค พิมพ์บางตัวมันอาจจะไม่ตรงกับแป้นของเรานะครับ ก็โอเค ต่อมาคือ set Wi-Fi LAN เนาะ ก็รอแป๊บนึงนะครับ มาละ Wi-Fi LAN ก็ประเทศของ LAN ประเทศของ Wi-Fi ก็เลือกเป็นประเทศไทย ลงไปเยอะหน่อยนะครับ ตัวทีเจอละ โอเค ก็โอเค เสร็จปุ๊บอ่ะตอนนี้เราเซตพื้นฐานเกือบหมดละ ต่อมาก็เอาให้ตัว Raspberry PI ละเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ ก็รหัส Wi-Fi ของทุกท่านได้เลยนะครับ ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จตรงนี้มันจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นรูป Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเอ๊ะมาละ นี่สุดท้ายเลยดูว่าเฮ้ยเครื่องเราจะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่าก็เข้า Google ดูนะครับ หรือไม่มันมีอีกวิธีคือกด command line ก็ได้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า date ตอนนี้ข้อมูลเวลาของเราอ่ะมันจะยังไม่ใช่เวลาที่ถูกอัปเดตนะครับ ถ้าเดี๋ยวผมปิดอันนี้ก่อนถ้าเราพิมพ์ date ปุ๊บ มันจะต้องอัปเดตเวลาที่เป็นปัจจุบันมาให้นะครับ ก็ลองตรงนี้มาละหนึ่งทุ่มห้าสิบเก้าแล้วก็ ยี่สิบแปด พฤษภานะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้มันจะอัปเดตตามทีหลัง โอเค ก็สำหรับการ ตั้งค่าพื้นฐานของตัว Raspberry PI ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัวติดตั้ง เอ็ม คิว ที ที Broker Node-RED แล้วก็ InfluxDB กับ Grafana เนี่ย เดี๋ยวเป็นคลิปถัดไป